โอเคนะครับทุกคน ตอนนี้เราก็ถึง อ่า กระท่อมนะครับหรือกระต๊อบนะครับ เป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ก็จะเป็น บ้านหลังเล็กๆประมาณนี้นะครับเอาไว้หลบฝนหลบแดดนะครับ จะเป็นบ้านของคนที่เขามาทำงานที่นี่เมื่อสมัยก่อนนะครับ ก็จะเป็นที่พักนะครับ แต่ก่อนก็ตรงนี้จะเป็น อ่า ห้องแถวนะครับ ที่นี่เป็นเหมืองเก่านะครับเหมืองที่ผมเคยเล่าให้ฟังนะครับสมัยก่อนนะครับว่าคือ ชื่อของเขาก็คือดงพริกนะครับ บรรยากาศโดยรอบนะครับก็จะมีต้นส้มโอลิ้นจี่นะครับ มีอะไรเยอะแยะมากมายนะครับ มีต้นมะม่วงด้วย แต่ ยังไม่รู้นะครับว่าคืนนี้ผมจะพักที่นี่หรือว่าจะไปหาพักที่อื่นนะครับก็ดูสถานการณ์ฝนก่อนนะครับถ้าเกิดฝนตกก็ผมจะมาพักที่นี่ถ้าเกิดฝนไม่ตกผมก็จะไปพักที่อื่นนะ ตรงนี้มันจะสบายไปหน่อยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมขอเตรียมตัว ลงลำธารก่อนนะครับ โอเคครับผมทุกคนตอนนี้ผมก็เตรียมตัวเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับเราก็ จะไป ตกปลาแทงปลานะครับ มาลุ้นกันว่าเราจะได้ไหม ว่าไงครับพานเลียง
ได้แน่นอนครับ ไปครับ
ไปครับผม รู้ทางเหรอครับ มาได้ถูกวันจริงๆครับตอนนี้ ยังครึ้มฟ้าครึ้มฝนฝนก็ยังลงเม็ดนะ ผมก็ไม่รู้ว่าผมจะ มุดน้ำได้หรือเปล่า เดินมาแค่นี้ก็เย็นแล้ว ยังไม่ทันลงน้ำเลย ป่าโคตรรกเลยนะครับทุกคน ตอนนี้เราก็จะถึงลำธารแล้วนะ ป่ารกมาก ถึงแล้วนะครับลำธารนะครับผม ลื่นนะทุกคน ข้ามดีกว่า น้ำเย็นเชียบ ตอนนี้ก็ เดินลงไปอีกสักพักหนึ่งนะครับก็เดินไป ไกลพอสมควรนะครับ จากที่เรา วางของไว้นะ ก็เดี๋ยว ไปเจอกันด้านล่างครับผมขอตัว เดินทางก่อนนะครับทุกคนอุ้ยลื่น โอเคครับผมแล้วไปเจอกันข้างล่างครับ โอเคนะครับทุกคนตอนนี้ผมก็จะเดินมาถึงที่หมายแล้วนะครับ ที่หมายเราก็อยู่อีกประมาณสิบกว่าเมตรนะครับก็จะถึงแล้วเดินมาไกลพอสมควรนะครับ นี้ น้องเหลียงก็เดินมาหน้าละห้อยแล้วครับเหนื่อยครับ เพราะว่า เดินมาก็ไกลนะครับแล้วก็ทางก็แบบ เดินตามน้ำอะครับทุกคน บกบ้างน้ำบ้างนะครับเดินในน้ำมันก็ลื่นด้วย อันนี้ก็ลื่นนะครับหินลื่นลื่นระวังนะ นะครับต้องเดินสลับนะครับ ซ้ายขวาซ้ายขวานะครับ แล้วหินก็ลื่นด้วยนะทุกคน ตอนนี้ก็ได้ยินเสียงน้ำตกแล้วนะครับทุกคน เริ่มจะดังแล้ว มา ตรงนี้ต้องใช้ความระมัดระวังสูงเลย อาจจะ ไม่มี โอเคจะลองดูลองดู ลองดู เดี๋ยวจะลองตกปลาตรงนี้ดูครับดูว่าปลาจะกินเบ็ดหรือเปล่าครับ นี่ครับไส้เดือนนะครับที่หามาได้เมื่อกี้นะครับแต่ไม่ได้ถ่ายคลิปนะครับก็จะหาได้ก็ลำบากพอสมควรนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าพรานเหลี่ยมจะได้ปลาหรือเปล่าครับ โอเคนะครับทุกคนตอนนี้ผมก็ได้ปลา แล้วหนึ่งตัวนะครับเมื่อกี้ไม่ได้ตั้งกล้องไว้นะโอ้ ก็ไซส์ก็ปานกลางนะครับไม่ได้ใหญ่มาก นี่นะครับ โอ้ยหลุดพอดีเลย โอเคครับเดี๋ยวผมขอเก็บปลาก่อนนะครับผม
เอาตัวเศร้าอยู่นะ
โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมกับน้องเหลียงนะครับ ก็กินข้าว เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็เสร็จภารกิจเสร็จสิ้นทุกอย่างนะครับ ของวันนี้นะ ก็เหลือของพรุ่งนี้นะครับ เดินทางกลับ วันนี้ ก็ผูกเปเตรียมตัวเข้านอนแล้วนะครับ ดูน้องเหลียงครับ หลับไปแล้วรอบนึงครับผม
สวัสดีครับทุกคน วันนี้กลับบ้าน อู้
ถือว่าวันนี้ มาใช้ชีวิตในป่าหนึ่งคืนนะครับ ก็จะเป็น อี พี แรกของกะลาพาลุยนะครับ ที่แบบพามานอนในป่านะครับหนึ่งคืนนะ ก็ยังไม่ใช่ เป็นคลิปแบบแนวเอาตัวรอดนะครับทุกคน ก็ยังแบบมาใช้ชีวิตนะครับ โอเคครับทุกคน เจอกันพรุ่งนี้เช้าครับ โอเคครับทุกคน ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณตีสี่นะครับ ฝนตกนะครับ นอนไม่ได้เลยนะครับ หนาวแล้วก็หลังคารั่วนะทุกคน เนี่ยทุกคน มันรั่วจากตรงเนี้ย อืม นอนไม่ได้เลย ไปอะไรเปียกหมดนะครับ ตอนนี้ก็ ฝนตกนะครับ ดีนะว่าตกไม่หนักถ้าตกหนักนี่ น่าจะลำบากกว่านี้นะครับ โชคดีนะครับที่เมื่อตอนเย็นนี้ผมตัดสินใจกลับมานอนที่นี่นะครับ ถ้านอนในป่านะคือ น่าจะเละกว่านี้นะครับทุกคน ตอนนี้ก็นอนไม่ได้แล้วครับ ก็ต้องนั่งเล่นไป เพราะว่าเปก็เปียกหมดแล้วนะครับหนาวด้วย ต้องไปนั่งผิงไฟครับทุกคน หลับกี่โมงว่ามึงอะ
ไม่รู้
รถหลังจากกูนอนลงกู แป๊บเดียวเองกูก็หลับเลย ตื่นมาอีกทีตอนไหนห้าทุ่ม มึงมาเปลี่ยนนอนในเปลตั้งแต่เมื่อไหร่
นะ ก็นอนแนวนี้เลย
เอาตอนแรกมึงนอนเปลสองชั้นไม่ใช่เหรอ
ใช่
ไม่เห็นกูได้ยินเสียงเลย
เพราะผมหมุนตัวอยู่ไง ผมหมุนไปหมุนมาแล้วผมก็เข้าไปข้างในก็ได้ไงไม่รู้ นี่มันก็คุมได้ผมก็คุมแล้วก็เอาผ้าห่มคลุมอีกรอบหนึ่ง มันก็ไม่ให้ทำมันเลย
ตัวข้างข้างบนมันไม่เท่าไหร่หนาวช่วงเนี้ยแล้วกูบ็อกเซอร์ก็โอ้โหหนาวเอ้ย ตื่นมาแม่งห้าทุ่ม
ถึงป่าได้เลย
นะ
อืม เมื่อวานไม่กินขึ้นอยู่เลยเนี่ยเราเคย
ฮะ
ไม่ไม่ขึ้น เดี๋ยวเรา
โอเคครับทุกคน ตอนนี้ฝนก็เริ่มจะหนักขึ้นแล้วนะครับ ตอนนี้ก็หลังคา นะครับ ก็รั่วแทบจะทุกที่เลยนะครับ ตรงกองไฟก็รั่วนะครับ ตอนนี้เป็นผู้ประสบภัยเรียบร้อยครับ ได้ยินเสียงฝนไหมทุกคน เนี่ยทุกคน เป็นผู้ประสบภัยเรียบร้อยครับ โอเคครับทุกคน เดี๋ยวเรามาเจอกันตอนเช้าครับ โอเคครับทุกคน ตอนนี้ผมก็เตรียมตัวเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ตอนนี้ฝนก็ยังลงเม็ดอยู่นะครับ ยังปล่อยๆนะครับ ก็ ขึ้นไปน่าจะเปียกนะครับ หนาวน่าดู ดูพานเลียงผมครับ
ง่วงนอนมากเลยครับ
นะครับ โชคดีนะครับ ที่ยังมีหลังคานะครับ ถึงแม้มันจะรั่ว แต่ก็ดีกว่าไม่มีนะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวผมขอตัวเดินทางก่อนครับ เดี๋ยวไปเจอกันข้างบนครับผม โอเคครับทุกคน ตอนนี้ผมก็เดินมาถึงรถมอเตอร์ไซค์เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ ยังเหลือระยะทางอีกยาวไกลนะครับ ชีวิตต้องสู้ต่อไป ดูน้องเลียงว่าไงน้อง ไหวไหม
ยังไงครับ
ยังไหวครับ แต่เสียงแบบไม่ไหวแล้วทุกคน โอเคครับผม เดี๋ยวเราเจอกันด้านบนนะครับ ตอนนี้นะครับ สภาพแต่ละคนนะครับ ไม่ไหวนะครับ เพราะว่า ขับขึ้นมาก็ไม่ได้นะครับ ยางมันเบิร์นทิ้งตลอดนะครับ กำลังเครื่องยนต์มันไม่พอ และทางมันชันมากทุกคน ยางก็มันลื่นนะครับ ฝนตกไว้ด้วย น้องเลียงจะตายแล้วครับ เหนื่อยมาก เนี่ยมันลงไปได้ไง เมื่อกี้ผมจอดตรงนี้ไง แล้วผมหลบไม้ไผ่อะทุกคน พอหลบแล้ว ขาฝั่งนี้มันยันพื้นไม่ถึงนะครับ ก็เลยไปนะฮะ บวกกับกระเป๋าสัมภาระของพวกผมนะครับ มันดึงข้างนะครับ ไปเลยครับ ทำอะไรไม่ทันเลย สละเรือไม่ทันทุกคน นี่ก็ เป็นครั้งแรกแล้วครับ ที่มาขี่วิบากแล้วก็ เกิดอุบัติเหตุอย่างนี้นะครับ เมื่อวานก็แค่ ลื่นไม้ไผ่ล้มธรรมดานะครับ แต่วันนี้ไหลตกเขานะครับ ก็ดีครับ คนไม่ได้รับบาดเจ็บอะไร ก็ถือว่ายังโชคดีนะครับ โกปงโกโปนี่ปิวหมดเลยครับเมื่อกี้ เนี่ยครับตอนนี้ก็ยังกู้รถไม่ได้นะ เดี๋ยวจะลองหาวิธีเอาไปให้ได้นะครับ ก็ไม่รู้จะทำยังไงละนานแล้วนะครับกำลังกู้รถอยู่ ได้ปะ
ได้เรียบร้อย
มา เอามีดวางไว้นี่ เรียบร้อยครับทุกคน โคตรทุลักทุเลนะครับ ประเด็นคือ น้ำกูทิ้งไว้ข้างล่างหมดเลย ฉลาดยิ่ง นี่ ตั้งแต่ข้างล่างนู้นนะทุกคน เป็นไงน้องเลียง น้องเลียงบอกว่าไม่กล้านั่งนะครับจะขอเดินกลับ ก็ เตรียมตัว ลุยต่อครับ เส้นทางยาวไกล โอเคครับ จากนี้ไปก็คงจะ ไม่ได้บันทึกคลิปแล้วนะครับ เพราะว่าไอ้ที่ติดหมวกก็หลุดไปแล้วนะครับ เดี๋ยวยังไงไปเจอกันปากทางนะครับเผื่อ เจอเหตุการณ์อะไรอีกเดี๋ยวผมจะถ่ายนะครับ แต่ตอนนี้ผมขอตัวเดินทางก่อนนะครับเพราะหิวน้ำไม่มีน้ำนะไม่ได้น้ำขึ้นมา โอเคครับผมทุกคนเจอกันครับผม โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็ ถึงปากทางเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ขึ้นมาค่อนข้างที่จะแบบทุลักทุเลนะครับทุกคน ลื่นนะครับ จนน้องเหลียงนี้ไม่อยากนั่งรถอะอยากเดินนะครับขอเดินอย่างเดียวเลย เนี่ยน้องเหลียงผมสภาพ ไปแล้วครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย
โอ้ยเจ็บ